หากรู้สึกว่าการเงินติดขัด ชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือเก็บเท่าไหร่ก็ไม่พอ วิธีเสริมดวงการเงิน แก้การเงินติดขัด 1. ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ถวายน้ำดื่มพระ บริจาคค่าน้ำให้วัด โรงเรียน หรือโรงพยาบาล เป็นการเปิดทางให้การเงินไหลเวียนไม่ติดขัด 2. ปล่อยชีวิตสัตว์น้ำ เช่น ปล่อยปลาไหล ปลาหมอ ปลานิล จะช่วยให้เงินหมุนเวียนคล่อง ตั้งจิตว่าขอให้การเงินหมุนเวียนเหมือนสายน้ำ ไม่ติดขัดเหมือนชีวิตสัตว์ที่ได้ปล่อย 3. บูชาพระราหูด้วยของดำ เช่น น้ำอัดลมดำ ไก่ดำ ไข่ต้ม เพื่อแก้เคราะห์ด้านการเงิน ทำให้โชคลาภไม่รั่วไหล 4. ไหว้ศาลหลักเมืองที่เราอาศัยอยู่ หรือที่ทำงาน หรือกิจการ หนุนดวงตลอดทั้งปี ไหว้สักการะขอพรให้สำเร็จชีวิตปัง 5. ไหว้พระแม่ธรณี เพราะพระแม่ธรณีช่วยเรื่องฐานะให้มั่นคง ไม่เดือดร้อน เสริมโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ และในวันพระที่ 15 ตุลาคมนี้ ทางบ้านโคตรรวยจะมีพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง และไหว้พระแม่ธรณี ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ และหากใครไม่มีเวลาสามารถฝากรายชื่อเข้าร่วมพิธี ทักแอดมินได้เลยนะครับ สาธุครับ